ครับก็สวัสดียามเช้านะครับ อยู่กับ Kao Freedom เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้พามายามหนูนะครับ ก็หมายดักหนูของเราก็สวยมากนะครับ ตรงนี้มา เจ้าของพามาชี้หมายเองเลยนะครับ ตรงนี้ <laughs> เป็นป้านะครับ ป้า พามาชี้หมายเองเลย ก็วิวสวยมากครับ ตรงนี้ ยังไงนะ ศูนย์การ ท่องเที่ยวเลยนะครับ เป็นศูนย์การท่องเที่ยวชุมชนนะครับ ศูนย์การเรียนรู้แล้วก็ ผสมผสานกับการท่องเที่ยวด้วยนะครับผม ก็ตรงนี้วิวสวยนะครับ ข้างบนก็จะเป็นภูเขานะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น เมื่อวานก็จะมีทะเลหมอกนะครับ ด้านล่าง แต่วันนี้ไม่มีหมอกนะครับ ก็หมายของเราก็นี่ครับ ผมก็ดักไว้ตรง เนี่ยครับ ทุ่งหญ้าแล้วก็ป่าข้าวโพด เป็นป่าข้าวโพดเก่านะครับ ตรงนี้ฝั่งนู้นนะครับ ที่เห็นเป็น ต้นๆแห้งๆอยู่นะครับ ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ว่าจะมีตัวไหม หมายดักหนูของเราวิวสวยมาก ก็ไปดูนะครับ ใส่ไว้ทั้งหมด 18 หลังนะครับ เดี๋ยวไปดูว่า ทั้ง 18 หลังของเราจะมีตัวไหม อากาศตอนเช้าดีมากครับ 7 โมงเช้าครับ วิวก็สวย หมายก็สวย เอาดิ จะมีตัวไหม เยอะ หลังแรกไม่มีเลยครับ ดู หลังที่สอง หลังที่สองก็ไม่มีนะครับ แต่ทางมันนี่น่ามีมากเลยนะเนี่ย ดูดิ ทางวิ่งไปเนี่ย หรือว่ามันย้ายหลังกันแล้ววะ หลังนี้ก็ไม่มี ไม่มี โอ้ หนูไปไหนหมดอ่ะ อ้าว มาแล้วครับ มาแล้วครับ เจอแล้ว เจอแล้ว หนึ่งแต้ม หนูอะไรเนี่ย หนูอะไร หนูพุก หนูแผง เป็นหนูพุกเล็กนะครับ หนึ่งแต้ม แจ๋ว หนูพุกเล็ก เป็นตัวแบบนี้นี่เอง นี่ สุดยอด พุกเล็ก อ้วน สวยมากตัวนี้ โอเค โห มากินอยู่ไกลเพื่อนเลยเนี่ย ดูรอยทำลายของมันดิครับ เป็นขุยเลย รอยมันทำลาย หลังนี้ก็ไม่มี ดูดิ เนี่ยครับ รอยทำลายล้างของมัน สุดยอดเลย หลังนี้ก็ไม่มี เฮ้ย รูอย่างเยอะมันจะไม่มีได้ไงวะ โอ้โหโห ตัวเบอเริ่มเลยครับ นี่ครับ ตัวเบอเริ่มเลยครับ <laughs> โอ้ยังอุตส่าห์มากินอีกเนาะ กู นี่ก็ไม่มี เน้นๆเลยเนี่ย ไม่มี ใส่เน้นๆเลย งงกับมันว่ะ นี่ก็ไม่มี ดักไว้กลางทางเลยเนี่ยไม่มี มีหนูกี่ตัววะเนี่ย อ้าว มันจะมีโดนนะ มาแล้วครับ แต้มที่สอง มันจะมีโดน อุ้ย นี่ครับ นี่ หนูพุกอีกแล้ว นี่ครับ แต้มสองของเรา โอ้พุกเล็ก พ่อแม่มันไปอยู่ไหนหมดวะ นี่ครับ หนูพุก เดี๋ยวก่อนครับมาดูพ่อแม่ไปอยู่ไหนหมดโอเคครับ แต้มสองมาแล้ว ดูแต้มต่อไปกัน ไม่มีเลยครับ รูเต็มไปหมด ขุยเต็มไปหมด แต้มที่สามของเรา หนูอะไรวะ ตรงนี้เป็นหนูท้องขาวนะครับ แต้มที่สามของเราเป็นหนูท้องขาว มา เก็บเหยื่อด้วย นี่ครับ เป็นหนูท้องขาวนะครับ เก็บ ตัวกระจ้อยนะครับ อ้าว หลังนี้มีลั่น ไม่ลั่นเนี่ย ไม่ลั่นแต่เหยื่อหายครับ เอากับมันดิ ไม่ลั่นนะแต่เหยื่อหาย หายไปไหนวะเนี่ย เอาไปกินซะแล้วครับ นี่ โอ้ เซ็งเลยกลับไม่ลั่น อะไรวะ ทางนี้วิ่งให้ว่อนเลยครับ ดูทาง ดู นู่น โอ้โห เป็นไงวะ <coughs> มาดูหลังสุดท้ายครับ ครับหลังสุดท้ายนะครับ โดนนะครับ นี่ <laughs> หลังสุดท้ายกำลังกินข้าวโพดเลย ตับ หนูท้องขาวอีกแล้ว โอเคครับผม 18 หลังของเรา ครบละ นี่ เดี๋ยวไปดูผลงานรวมกันครับ ครับนี่ก็เป็นผลงานรวมของเรานะครับ ก็ ติดหนูพุก 2 ตัวนะครับ เป็นหนูพุกเล็กนะครับ 2 ตัวแล้วก็ หนูท้องขาว 2 ตัวครับ นี่ ใส่กับดักไว้ 18 หลังนะครับ โอ้โหโห ก็เหมือนมันจะย้ายออกไปแล้วนะครับ เพราะว่า ข้าวโพดหรือว่าอาหารของมันก็แห้งหมดแล้วครับ คงจะย้ายขึ้นภูเขานู้นแล้วมั้งครับ <laughs> เดี๋ยวต้องลองมาดักบนตีนเขานู้นสักวัน เดี๋ยวดูว่าจะมีหนูอะไรหรือเปล่า ครับผม ถ้ายังไงก็ฝากติดตามคลิปหน้ากันด้วยครับ เดี๋ยวเราจะไปดักที่ไหนกันต่อก็ติดตามไว้นะครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะเป็น ตีนเขาตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ลากันเพียงเท่านี้ครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ ได้มา4 แต้มครับผม สำหรับคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ